รุ้งซ่าพาแซ่บสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้มาพากินอีกแล้วค่ะ วันนี้ได้ลูกอันนี้มาดู แดงฉ่ำสวยเลิศบ่ค่ะทุกคนค่ะดู ความแดงความฉ่ำความลูกงามเที่ยวนี้ลุงได้ลูกใหญ่ๆทุกคนค่ะ ลูกเรดเคอร์แรนอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะ <gasps> เปรี้ยวปากอยากกินอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะ ไปค่ะทุกคนค่ะมากินน้ำแซ่บๆน้ำลุง อืม อ๋อแซ่บ สดชื่นสดชื่น ทุกคนดูความงาม งามดั่งทับทิมสยามเลยค่ะ มาค่ะ จวดแจ่วนะคะทุกคนค่ะ จุยแจ่วแบบนี้เลยเบิ่ง สะใจ รู้สึกอยากกินค่ะทุกคนค่ะเปรี้ยวปากไป แซ่บๆ อือหือ โอ้ย เปรี้ยว อมหวาน ถามว่ารสชาติยังไง ลุงเฮ็ดหลายคลิปแล้วคนก็ถามลุงคือเก่า ว่ารสชาติมันเป็นยังไงน้องลุง รสชาติมันเป็นจั่งใด มันออกเปรี้ยว เปรี้ยวมันไม่ได้เปรี้ยวแบบ มันบ่ได้เปรี้ยวแบบปี๊ดป๊าดเปรี้ยวแห้งปานนั้นนะอมหวาน นุ่มๆ มีเม็ดไหมข้างในมีนะคะ แต่มันเม็ดน้อยๆเม็ดบ่ได้ใหญ่แห้งนะคะ ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการกินการเคี้ยวเลยกลืนลงไปได้เลยค่ะ เหมาะสำหรับ คนที่ต้องการความเปรี้ยวหวาน คนที่ต้องการความสะใจ คนที่กำลังเป็นประจำเดือนนะคะ โอ้ย ตุ๋ยกับแจ่วมันเข้ากัน มันแซ่บมากนะทุกคน อ๋อ แซ่บ นี่ มันกินมันเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดแซ่บดีนะคะ คล้ายมะยมไหม มีความเปรี้ยวคล้ายมะยม แต่มันแบบ มันไม่ต้องเคี้ยวเหมือนมะยมอะ มันแซ่บแหมลุง อืม สะใจดีแฮงเบิ่ง เปิด สวยไหม <laughs> พวกนี้งามแฮงพี่น้องเปิดจ้ำแจ่วเนาะ โอ้ยเข้ากันดีเด้อค่ะอุ้ยมันคือคำใหญ่แท้ล่ะบัดนี้อ้าปากกว้างๆขออภัยเด้อค่ะ อ๋อ อืม โอ้ยแซ่บ มีคนถามว่าลุงสักคิ้วบ่ลุงบ่ได้สักคิ้วแล้วค่ะ อันนี้คิ้วแท้ลุงนะ คิ้วโดยกำเนิดนะคะ ทุกคนค่ะเนี่ย กันนิดหน่อยตรงนี้ แต่ว่าคิ้วอะคิ้วจริงนะคะ โอ้ย เรามาเลือกกินพวงใหญ่ๆค่ะทุกคนค่ะเบิ่ง เม็ดมันงามนะคะลุงให้เห็นไกลๆเบิ่ง เม็ดนางงามแห้ง สวย แซ่บเวอร์ เลิศ แต่งตัวจั่งซี้สิไปยิมนะคะเนี่ย ขอกินซวงๆก่อน ก่อนสิไปยิม ทุกคนดูมันอร่อยมาก มันเปรี้ยวหวานแซ่บ อ๋อ ป๊าด กินเบิดนี้ก็ขี้รีแตกเลยค่ะ กินเบิดนี่แล่นเข้าห้องน้ำนะคะ จวดๆแน่นอน ฮ้อน เริ่มฮ้อนได้บัด ฝรั่งเขากินยังไง ฝรั่งเขาจะเอาไปเฮ็ดแยมนะคะ เขาเอาไปทำแยมรสเปรี้ยวๆ แล้วเขาก็เอามาเป็นใส่กับเครื่องปรุง เอามาเป็นเครื่องเคียง เขามากินกับขนมปังแน่ค่ะเนี่ย ที่ลุงเห็นนะ เวลาฝรั่งเพิ่นกิน คุณย่าลาวซื้อมากิน แซ่บ กินเบิดนี่ก็บ่ไหวค่ะ จี๊ดจ๊าดดี แซ่บมากเลยค่ะทุกคนค่ะ มันอร่อยมากอะ มีคนขอเบิ่งเม็ด เดี๋ยวให้ดู นี่ข้างในมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ เขาจะมีเม็ดเล็กๆน้อยๆจั่งซี้แหมค่ะ กลืนลงไปได้เลยนะคะ นี่กลืนง่ายมากเลย ไม่ได้มีอุปสรรคต่อการกลืนเลยค่ะ กลืนง่ายมาก กินไปกินมาค่ะ ว่าสิบ่กินเบิดเด้นี่ มันก็จะหมดอยู่ดีนะคะ ทุกคนค่ะ แซ่บนะคะ ทุกคนค่ะ แซ่บมากอะ อ๋อ หยุดไม่ได้อะ มันอร่อยอะทุกคน อร่อยมาก เปรี้ยวปาก แซ่บมาก พอแล้วมันสิขี้แตก <laughs> ไปพ้อกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย